สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้นะครับผมอกุ้งเทวสถิตพงศ์นะครับได้รับมอบหมายจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับได้พานางฟ้านะครับมาไถ่ชีวิตโคกระบือครับที่ปทุมธานีครับตัวนี้ตั้งท้องอยู่ด้วยใช่ไหมครับบางครับ
ท้องครับ
ตั้งท้อง
เขาจับกระมัด
เขาเลยนะ
เรียกควายจับครับ
ไฟจับอ่ะ <laughs>
แค่นี้ไม่ต้องยาว
ตัวนี้ท้องตัวใหญ่มากเลยครับเนี่ย อันนี้ตัวนี้กี่ปีครับบางครับ ทราบไหมประมาณ
ประมาณสี่ปี
ฮะ
สี่
สี่ปีครับคุณผู้ชม
มีลูกอีกหลาย อีกหลายตัว
เลอไอ้เจ้าเนี่ยนะ
มันไม่ใช่ครับมันเป็นพันธุ์มัน เป็นพันธุ์สายมาจากอินเดียครับ
นี่ไอ้ควายแคะนี่ถ้าเป็นควายเผือกเขาเรียกตัวเป็นล้าน รู้จักจอนนี่มือปราบเปล่าเนี่ยตัวเป็นล้าน
ครับวันนี้นะครับก็ต้องขออนุโมทนานะครับกับคุณฉลองคุณพัน
เชียงมงเชียงใหม่
ไม่ใช่
ทอง
ไม่หมด
ของของไอ้
นะครับก็
นะโรงเรียนขาดอ่ะ
จอนนี่มือปราบที่อุบลน่ะ
เดินทางมาแล้วก็เนี่ยครับมาช่วยชีวิต
แต่มันเป็นควายเผือก
เจ้าควายจำนวนถึง
มันเชือกใหญ่ไปเลย
หกชีวิตด้วยกันนะครับที่เราเห็นตรงนี้สามตัวนะครับมีท้องสองตัว นะครับอยู่บนนี้บนนี้ท้องตัวนี้ท้องครับ
คอยาว
แล้วก็อีกตัวนึงที่กำลังที่บัง
จานระวังรถ
ที่บังจูงอยู่นั่นก็ท้องตั้งท้องครับ ก็เป็นสี่ตัวห้าตัวหกตัวนะครับแล้วก็มีเจ้าแคระด้วยนะ <laughs> น่ารักมากครับนี่เจ้าแคระครับ ก็ได้ช่วยชีวิตไว้ให้รอดจากการถูกฆ่าด้วยนะครับ
ให้อาจารย์กุ้งหมด เอาเห็นลงไหม
รอดแล้ว พี่ถ่ายรูปนี้ให้อีจูเล็กดู ไก่ <laughs> ไก่ปุ๊กปุ๊กมีลูกด้วยเห็นไหมน่ะไปถ่ายให้อีจูเล็กดูว่าเขาเลี้ยงอย่างนี้ อืม
วันนี้ก็มาช่วยชีวิตนะครับ คุณ ตระกูลลิ้มเรืองโรจน์นะครับในนามบริษัทเรืองโรจน์พีสตินจำกัดนะครับก็ได้มาช่วยชีวิตเจ้า กระบือหรือว่าควายนี่เองนะครับเป็นจำนวนถึงหก หกชีวิตนะคุณบรรทองเนาะทั้งหมดหกชีวิตเนาะอ๋อ
ใช่ หก ในท้องนี่มี
ไอ้พวกนี้ท้องหมดเนี่ยตัวนี้ท้องด้วยนะครับท้องสองตัวเนี่ย
มีมีท้องสองตัวฮะ ท้องสองตัวแล้วก็แพะแคะ
แคระแคระตัวหนึ่งน่ารักนี่อ๋อนี่ตัวนี้ท้องอันนี้เจ้าท้องครับนี่ท้องอยู่
อ่าถ้าตัวใหญ่ท้องอุ้ยวิ่งแล้ววิ่งแล้วมันวิ่งมันวิ่ง
ไอ้ตัวตัวใหญ่สองตัวท้องฮะ ตกใจตกใจ คือเขาเขาก็ไม่รู้หรอกว่าจะไปถูกฆ่าหรือเปล่า
เออไม่ค่าไปปล่อยวัด <laughs> อุ้ยกลัว
<laughs> เวลาจะขึ้นนี่ก็กลัว กลัวดูดิ ไม่กล้าขึ้นเพราะไม่รู้เลยว่าเขาจะไปทำอะไรนะ
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ขึ้นละขึ้นละ อ่ะขึ้นแล้ว
ไม่ต้องกลัว เดินเดินง่ายเลย เออสองตัวพอดีนะ
ได้แค่สองตัว
ไม่เขาได้สี่ตัวเขาขึ้นได้สี่ตัวแล้วนะ
รถรถคันหนึ่งอย่างเงี้ยได้ถ้าสองตัวนี้เต็มแล้ว <laughs> ต้องใช้อีกคันหนึ่งตัวใหญ่มากครับคุณผู้ชมเนี่ย
เออมันตัวใหญ่อ่ะ นี่เขาจะจ้างคันนี้คันนี้เขาบอก
ไม่ใช่ตัวเล็กๆครับ
ทะเบียนอายุไอ้
อืม
ทะเบียนขาด ทะเบียนขาด
ยังไงก็เนี่ยครับบุญกุศลครั้งนี้จะได้สนับสนุนส่งผลดลบันดาลให้กับทุกๆชีวิตนะครับได้รอดปลอดภัยนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คุณฉลองนะครับที่กำลังรอ รอรอการอะไรนะ เขากำลังรอรอเข้าอุโมงค์เนี่ยเหรอครับ คุณพันทองฉายแสงเหรอครับ
อืม
ก็ขอให้ ปลอดภัยนะครับในทุกขั้นตอนในการรักษาดูแลก็ กลับมาแข็งแรงแล้วก็มาช่วยกันสร้างอุโบสถหลวงพ่อโตวัดหัวกระบือกันให้สำเร็จเสร็จสิ้นนะครับ
เดี๋ยวผมจัดให้ครับ
ระวังระวังเดี๋ยวเดี๋ยวโดนเดี๋ยวมือมือ
มีมีงั้นนะพี่
โอ้จะมีหางหางสั้นอยู่จะแป๊บเนี่ย
ไปเข้าใน
เดี๋ยวก็จะเอาเอาล่ามล่ามกันนะนะนี่ก่อนก็ได้นะ
ผมปล่อยเชือกแล้ว
ปล่อยเอาปล่อยเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวล่ามตัวนู้นไปตัวหนึ่งล่ามตัวใหญ่ ตัวเล็กไม่เป็นไร
ตัวเล็กไม่
เอาได้รับน้องใหม่แล้ว
ปล่อย ปล่อย
มีเชือกนะจะได้นะ
ครับผมได้ครับ
อ๋อ
รถ
เอารถรถเอาเลย
อ้วนมาก ให้ตัวตัวไม่เล็กหรอก ใหญ่
ดูดิไฟพูดมอง น้องใหม่
ไอ้นี่เตี้ยนะ ไอ้เตี้ย
แค่
เอ้า
แค่
น่ะผมเห็นมามาอยู่นี่ปุ๊บตัวใหญ่ดูดิปกติอยู่นั่นตัวนิดเดียว ตัวเล็กนิดเดียวผมว่า ก็ยังคุยกันตัวน้อยเดียวดูดิ ประมาณนี้ตัวมันเริ่มเลยตัวจะเท่ากับไอ้พวกนั้นเลย
ตัวเล็กมาลงแล้ว
เดี๋ยวให้ดูตัวนั้นลงใหญ่กว่าเพื่อนเลยนะ
ผูกไว้ก่อนก็ดีเขาจะได้นั่น
ช่วยนั่นอ่ะ
ตอนอยู่ที่คอกนั้นตัวน้อยเดียวเองอ่ะ มันหลอกตาหลวงพ่อบอกแล้วเดี๋ยวมาเนี่ยตัวใหญ่
มันอยู่ด้วยกัน
ตัวเล็กนิดเดียวฮะ
ไม่แคะเลยใช่ไหม
ไม่แคะดูดิตัวเริ่มเลย
ตัวเท่า
แต่เนี่ยใหญ่
ได้เพื่อนแล้ว
เขาบอกตะโกนรับฝันกันนะ
ดูไม่ออกอยู่ที่นั่น
หันมามองหมดเลย
<laughs>
ตัวผู้ตัวเมียเหรอ
ครับผม
ตัวเมียหมดเลยมีท้องด้วยฮะ
อ๋อ
ท้องสองตัวนะหลวงพ่อ
ท้องอยู่ทั้งสองตัวเลย
ไอ้ไอ้ไอ้ตัวเนี้ยเนี่ยสองตัวบนเนี่ยครับท้อง
ออกออกมาเลยทีละสักห้าหกตัว
สองตัวบนเนี่ยท้อง
ถ้าก็ถ้าก็สี่ตัวหกชีวิต
ถ้ามันออกได้เหมือนเหมือนหมาเหมือนแมวก็ดีเลย
หลวงพ่อเขาบอกไอ้ตัวไอ้ตัวที่หางกุดอ่ะ
อ่ะ
ถ้าหางยาวหลายแสนนะ
เหรอ
ครับ
ทำไม
มันมันมันผิดผิดรูปมัน
ฮะ
เหรอ
หางมันสั้นไปแค่นั้นเองก็ว่างั้น
เพราะความสูงมันได้อะ
ใช่ไหม
อ๋อ
ไปขายควายงามพวกอะไรมัน
อืม
หางมันกุดด้วย
เอาลงมาลงมารอดแล้ว
อยากลงแย่ๆแล้ว
อยากจะลงแล้วนั่น โดดเลย
หลวงพ่อตัวนี้จะปลูกไหนขอตัวนี้ตัวนึง
ผูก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 ไว้แถวนี้ก่อนก็ได้
อ่ะผูกเนี่ยผูกเนี่ย เนี่ยผูกกระเสาเนี่ยเนี่ย
ผูกกับไม้นี่เลย
เนี่ยผูกเนี่ย
ตรงกลางอ่ะ
มันไม่ค่อยเชื่องเพราะว่ามัน มันทับติดมันติดสัตว์ด้วยท้องแรกด้วย
อ๋อ
อ๋อ
มันทับมาท้องแรก
ท้องแรกด้วย อ๋อ
เนี่ยเนี่ยมาผูกกันเนี่ยเนี่ย
มันตื่นหน่อยมันไม่หลุด
เนี่ยเสากลางเลยเสา
ตื่นระวังไว้ก่อน
เนี่ย
กลางอ่ะ
เอาทางนี้บุกไว้ทางเนี้ยจะได้ไม่พันเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ย
ที่เราก่อนนะของมันไป
บอกนะมึงเสร็จแล้วมึงเสื้อแดงด้วย
อ้าว รอดโอ้ใหญ่เนี่ยนะ
โหใหญ่ดูดิโอ้โห
รอดแล้วรอดแล้วสบายแล้วมารอดตายแล้วเว้ย
ตัวนี้ทับพันด้วยนะหลวงพ่อ
ฮะ
พันด้วย
ทับพ่อพันธุ์เหรอ
ฟาร์ม
อ๋อหมายถึงว่าฉีดเลอะๆอ๋อ
ที่ติด มีใบเรียบร้อย
เหรอ
ดีแล้วมอบให้หลวงพ่อ
อืม
เขาจะได้รู้ว่าพันธุ์อะไร
เดี๋ยวฉันจะไปขายลงลงตัวละห้าแสนเลย
ไม่เร็วๆนี้พวกกันขายตรงนี้แหละห้าแสนกว่า
เออ
เหรอ
เหรอ
เป็นไปหวัดดีแล้วอยู่ฟาร์มอะไรไม่รู้ตอนนี้เขาหันมันสวัสดีแล้ว
อ๋อ
อ๋อ
ถ้าถ้าความตัวนึงมันตัวเป็นล้านเลยพวกเอ
ผมยาวมันก็ได้นะ ไอ้นั่นได้แต่แบบ
ไอ้ตัวนั้นมีควายอินเดีย อินเดียนี่ก็แพง
ใหญ่นะใหญ่
ถ้าควายอินเดียนี่จะแพง
ท้องอยู่เลย เขาบอกพัน
ทางเขา
ของเขาแล้วครับ
เอาละเอา
กินแล้ว
เอาลง เฮ้ยนี่มันพันอินเดียเนี่ย
เองกัส
เออ
อินเดียใช่เขาบอกพัน
นี่นี่พันอินเดีย ไอ้นี่ตัวเมียตัวผู้
ยอดตัวนี้
พวกนี้รีดนมเนี่ย
ใช่ครับ
ลงได้ว่าไม่สูงนะ
ไม่สูงครับ
อย่างนี้ลงลงได้สบายไม่สูงหรอก
พอดีกับรถเลย
เดี๋ยวมันมาตัวหนัก
สองตัวไปเห็นน่าสงสารเอามาหมดเลย
เหรอ
ขนขนส่งให้โยนตลอด
เดี๋ยว
ผ่านแล้วไม่ต้องเนี่ย
เย็นเย็นเย็นเดี๋ยวได้ลงแล้ว
ตัวอยู่ในนี้
อ๋อเออแล้วโรคภัยไข้เจ็บที่ไม่เป็นไรแล้วตอนนี้นะหมดโรคหมดภัยแล้วต่อไปจะเริญรุ่งเรืองมากกว่าเจ้าสัวเศรษฐีซีพีละนะ
นี่งัวที่ปล่อยไปขายงัว
เฮ้ยโอ้โห
อ้าวอ้าว
หายใจแรงจังอ่ะ
ตัวใหญ่มากเลยนะ
ใหญ่เนี่ยเนี่ย ผมคิดว่าจะมาหลง
โอ้โหตัวเบ้อเริ่มเลยนะคุณผู้ชมเนี่ย
ตกตก
ในฝูงเนี่ยฮะ
ไง
หล่นเห็นไหม
ลักษณะ ได้ แค่นี้ใหญ่เนี่ย
ใหญ่มาก
เนี่ยเนี่ยก็ต้องดูนี่
ก็เมื่อกี้บอกเขาเป็นเนื้องอกว่าใครไปถาม